ผม
นะครับ ก็ช็อปเปอร์กสะเภาทองครับวันนี้ไม่แน่ไม่ต่อ
อืม
แล้วก็เป็นทีเด็ดประจำรายการด้วย
ครับผม
นะแล้วต้องมาดูแล้วครับ ว่าทางด้านช็อปเปอร์จะทำได้ดีขนาดไหน
คู่นี้เจอกันมา เมื่อครั้งที่แล้วเองครับเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานี่ครับ
ครับ
ก็ทางด้านของช็อปเปอร์กอสะเภาทองครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนลูกทอยบ่อปลาบุญชูมาก็ถือว่ามาล้างตากันอีกแล้วครับ
ครับ
ก็ก่อนหน้านั้นนะครับลูกทอยนี่ก็ชนะมา หมดเลยครับชนะทั้งเพชรปราบไก่ย่างห้าดาวชนะน้องเบียร์พยัคฆ์เมืองชนนะครับ
ครับ
แล้วก็มาสะดุดแพ้ช็อปเปอร์ไฟนี้แหละครับส่วนช็อปเปอร์นี่โอ้โหก็โชว์ฟอร์มสวยหรูครับชนะคะแนนวิทยาเล็กเจริญธรรมรักษ์ครับแล้วก็ชนะ คะแนนนิวลูกรักประกรณ์พรสุรินทร์แล้วก็ไฟล่าสุดนี่ครับมาชนะลูกทอยบ่อปลาบุญชูคู่ปรับคนนี้แหละครับที่จะเจอกัน
ครับ ก็มาดูประวัติเลยครับช็อปเปอร์ครับชื่อจริงนายนิวันเทียนใสปีนี้อายุสิบเก้าครับเป็นเด็กหนุ่มจากศรีสะเกษค่าตัว สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนลูกทอยครับหรือวรสิทธิ์สุริยวงศ์ปีนี้อายุสิบเก้าเท่ากันเลยนะครับจากหนองคายค่าตัว
ครับ
สองหมื่นห้าพัน บาทเท่ากัน
อืม
คู่นี้อะไรเท่ากันเยอะนะ
ครับ
<laughs> เรารูปร่างก็พอๆกันด้วยครับ อายุเท่ากันค่าตัวเท่ากัน
<laughs> อืม
ลองดูบนเวทีวันนี้
แต่หมดสองยกแรกนี่ไม่เท่ากันครับช็อปเปอร์ได้เปรียบอยู่
ครับ
สามสอง ครับ
ครับ
นี่เป็นยกที่สามกรรมการอุดมดีกระจ่างครับเป็นผู้ห้ามบนเวที แหม ดูรูปร่างแล้วตอนนี้ ลูกทอยดูมุมนี้น่าจะ
ลอยกว่านิดนิด
พยายามเดินเข้าหาแล้วครับลูกทอย ช็อปเปอร์จะขี่สบายไหมวันนี้
ครับ
เดินเข้าไปครับโอ้ยวางขวาเข้าไปลูกทอยพยายาม เอาหมัดนำก่อนครับ วางแข้งซ้ายโอ้ยเจอซ้ายโต้กลับมาเหมือนกันครับเข้าในมีศอกครับลูกทอย โอ้โหดูกาดกันครับพยายามจะค้ำครับค้ำเข้าไป ผมมวยเข่าอยู่แล้วครับลูกทอย
อ่ะเอาศอกมาด้วย แต่ดูครับช็อปเปอร์ระบบการป้องกันตัว หลังๆฟอร์มดีวันนี้จะสะดุดหรือเปล่า
แม่แกเข้าไปดิค้ำเหมือนจะขี่ช็อปเปอร์เลยนะ
ครับอยากขี่ครับแต่อย่าขี่แรงนะเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพง ครับยังดูกันอยู่ครับ ขวาหูเตะเข้าไปลูกนี้
แต่ยังขยับเข้าหาครับลูกทอย แต่สู้เข่าแล้วครับตอนนี้ช็อปเปอร์ เป็นมวยซ้ายอยู่แล้วครับทางด้านของช็อปเปอร์ มวยจังหวะฝีมือมวยจังหวะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับ
อ้าวขวาครับ
อืมแหมสลับได้นะ นั่นแหละครับซ้ายมาโอ้โหพยายามบวกศอกครับลูกทอย
อ้าว เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่อาจจะโดนได้เหมือนกันนะ ช็อปเปอร์ต้องระวังเลยครับ
อุ้ย พกความแค้นมาเต็มพิกัดครับลูกทอยเอ้าหมดยกที่สาม
ครับผ่านไปแล้วครับสามยกครับตอนนี้ความเป็นไปได้อยู่ช็อปเปอร์ครับ สองต่อหนึ่ง เข้าไปนี่ช็อปเปอร์ดักเอาครับ
ครับ
แต่มีต้องระวังอยู่อย่างนึงก็คือศอก
อืม
เอาละฮะสู้กันต่อครับยกสี่
ต้องเดินครับตกเป็นรองอยู่ครับลูกทอยเข้าไปเกี่ยวขาได้แทงแทงอีกทีหนึ่งแม่ช็อปเปอร์พยายามมีต่อยหมัดครับอืมแกเกี่ยวไว้ครับ
ครับ
พยายามจะเกี่ยวขาแต่ไม่ล้มครับโอ้โหยังเข้าต่อครับ วางแข้งซ้ายพยายามโต้ขวาครับ เอาละครับเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วครับ เดินวางแข้งโต้ด้วยแข้งเหมือนกันครับอืมถีบสกัดไว้ครับช็อปเปอร์ เดินเข้าหาต่อครับเกี่ยวได้อีกแล้วครับลูกทอยแม่แต่เกี่ยวไม่ได้นานครับจังหวะนี้
อ้าวตีได้โอ้โห พอเข้าในนี่ใหญ่เลยครับลูกทอย
อืม
โหมตี แต่ดูช็อปเปอร์มีสู้เอา มีสู้ไหมอีกทีไหมเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ดูครับแต่ลูกทอยนี่แกไม่ละลดลาวาศอกเลย
ครับ
ไม่ละความพยายามเลยครับ
เอาละครับ
เดินตีสู้ครับ
ต้องดูครับช็อปเปอร์ นี่แหละครับดักต้องใช้วิธีดักอย่างนี้แหละครับรอพลาดแล้วต้องค่อยลงโทษครับ
ครับ
นั่นนะครับนี่ครับดักลูกทอยหันมาใช้หมัดแล้วครับ พยักหน้าบอกต่อยมาต่อยมา อืมนี่แหละครับไปเลยครับขวางแข้งอีกทีนึงครับอือช็อปเปอร์ดีครับวางแข้งเสร็จต้องรีบชักขาออกมาทันทีครับไม่งั้นโดนลูกทอยเกี่ยวไว้แน่ เดินเข้าไปครับอืมบังไว้แล้วก็นี่แหละครับมีบังแล้วโต้ครับอาศัยลูกตั้งรับอย่างนี้แหละครับช็อปเปอร์
นี่ครับดักเอาแม่โดนแล้วไม่ค่อยมีอาการครับ ถอยแล้วดักครับนี่สาดแข้งขวายาวๆเข้าไป ขวาอีกทีเนี่ยเตะเป็นเข้าเตะเป็นเข้าครับ
นั่นแหละครับแล้วดูครับจังหวะใน นะครับพยายามจะอืแต่ดูครับ โอ้โห
เอาเท ลงไปลูกนี้อยู่บนครับแต่พยายามเด้งให้ตัวเองขึ้นมาอยู่บนนะเพื่อความได้เปรียบ
เหนื่อยหน่อยแล้วครับตอนนี้ลูกทอยราคาเริ่มไหลไปที่ช็อปเปอร์แล้วนี่ครับพลาดแล้วโดนลงโทษทันทีเลยครับ
โอ้สะดุ้งเลยครับ
อืม
โดนเข้าไปลูกนี้สะดุ้งเลย
คุณพลาดปั๊บคุณต้องยอต้องคุณก็ต้องโดนลงโทษอยู่แล้วครับ
ครับ ฉะนั้นอย่าพลาดครับ
ครับ เดินเข้าไปก็บังไว้ครับช็อปเปอร์นี่แหละครับดักอืมเข้าทุกดอกเลยครับ ซอยไหลๆไปเรื่อยนะครับตอนนี้
วันนี้นี่ช็อปเปอร์ต่อยเนียนจริงๆครับ
สบายสบายแล้วครับตอนนี้ วางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหหันมาใช้หมัดแล้วครับลูกทอย เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆที่มุมบอกต่อย
อ่า
แต่มวยเข่านี่ไปต่อยหมัดนี่มันก็ลำบากแหละครับ
ครับ
หมดยกที่สี่ครับ ไม่ต้องพูดถึงครับสถานการณ์ตอนนี้ สบายครับสำหรับมุมแดงครับ ช็อปเปอร์
อ่ะยกสุดท้ายครับ ลูกทอยจะมีโอกาสพลิกผันหรือเปล่า
ครับสถานการณ์นี้ขาดลอยไปแล้วครับ
ครับ
ช็อปเปอร์ ได้เปรียบเยอะเลยครับ ต้องเดินหน้าต่อยหมัดแล้วครับลูกทอย
ครับ
แต่อย่างที่บอกเลยครับมวยเข่านะครับ อาจจะไม่ชำนาญเรื่องการ ต่อยหมัดสักเท่าไหร่ อ้าวแต่ก็ยังมีลูกฮึดอยู่ครับ
ครับ
กำลังใจยังไม่หมดสักทีเดียว
อ้าวอ้าวลูกทอย ยังปั้มอยู่ครับพยายามจะเข้าเออแต่ดูช็อปเปอร์ตั้งกำแพงไว้
ครับ
นี่ฮะหัวใจยังสู้อยู่ซ้อมมานานครับบนเวทีนี้ต้องใส่หมดโอ้โหแต่ดูลูกนี้ เขี่ยล่างครับเสียหลักเลย
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
สำหรับผลการแข่งขันนะครับในคู่อื่นๆนะครับศึกวันวีรพลประจำวันอังคารที่หนึ่งตุลาคมนะครับลุมพินีคู่แรกค้างคาวดำสอเกษมชีพครับก็แพ้คะแนนให้กับพันมงคลสอทวีวัฒน์คู่ที่สองเพชรใต้เกียรตินดีชนะคะแนนฉลามขาวสิทธิ์ซ้อรถคู่ที่สามเพชรปราบไก่ย่างห้าดาวครับชนะคะแนนวรเชษฐ์ปอเรืองรามคู่ที่สี่เรืองเดชศักดิ์วิเชียรชนะคะแนนยุทธพรพอทองบุราณครับ แล้วก็คู่ครับของรายการคมสอนลูกขาวนานายชนะน็อกธนูทองสอโชคกิจชัยไปในยกที่สี่
ครับและคู่นี้ครับรองคู่เอกก็เป็นอันว่าทางด้านของช็อปเปอร์ ก.สะเภาทองครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน ลูกทอยบ่อปลาบุญชู ย้ำแค้นไปอีกหนึ่งครั้งครับอือก็ ต้องกลับไปว่ากันใหม่ครับสำหรับลูกทอยบ่อปลาบุญชู
ครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับ